นะครับสุดท้ายเรายังมีถ้วย
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะขอบคุณ
ถ้วยพระราชทาน พี่น้องเราอย่าเพิ่งไปไหนและเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จบการแข่งขันนะครับเราถึงจะทราบว่าทีมใดที่มีความสามารถสูงนะครับ นักกีฬา
สนามดีว่างแล้วใช่ไหมครับสนามดีว่างแล้วใช่ไหมครับ สนามดีว่างแล้วใช่ไหมครับ หนึ่ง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 หกลงดีเลยครับหนึ่งหนึ่งหก
เจ็ดถึงหนึ่งสองแปดมาที่สนาม F ค่ะ C หนึ่งหนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งสองแปดมาที่สนาม F ค่ะ Attention Attention please C one one seven
C one one seven to one two eight C one one seven to one two eight please stand by at the court F right now. C one one seven to one two eight please stand by at the court F right now.
หัวมาจากไหนวะ ชินเราทำด้วย ใจเย็นๆหน่อย ใจเย็น ใจเย็นๆหน่อย เด ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อ๋อ วีเดียวเองมั้งน่ะ มะเหมี่ยวถอยได้ถอยได้ถอย เออแค่นั้นแหละ ถอย ถอยเลย